คุณหอยซึ่งปัจจุบันนี้หอยแล้วไม่ใช่บอย
ครับ
ก็จะต้องมาเลือกค่ายต่างๆนะคะอ้าว
ผมทายว่าพี่หม่ำ
เริ่มจากอารอนให้ใครดีคะอารอน
อารอนให้ใคร พี่เท่งก่อน
พี่เท่ง
เอานี้พี่เท่ง
พี่เท่งจะอยู่ที่เครื่องสำอางอารอนค่ะยาสีฟันสมุนไพร5ชนิดเฮอร์บริกค่ะ
ให้ใคร เอางี้ พี่หม่ำมาสุดท้ายพี่แดนนี่เอาอันนี้เชื่อแล้ว
บลีสค่ะบลีส
บริส พี่เอาอันนี้พี่เอาอันนี้พี่เอาอันนี้
พี่หอย
บลีสต้องเป็นของหอยอายิโนทาการะค่ะผงชูรสแท้
ให้ใคร
MSG ตรา
ให้พี่เด๋อ
และผิวหน้าใสใช้สกาแคร์ก็ต้องเป็นของ
พี่หม่ำ
พี่หม่ำเราจะดูไหนก่อนดี อารอนอันนี้เป็นของพี่เท่งค่ะ
เอาละครับ
อาร่อนนะครับ
ของคุณพงศักดิ์เก่า เฮอร์บลิกค่ะ
เออบริกของใครครับเนี่ย
เฮอร์บริก ของใครของพี่หม่ำ
ไม่เรียกแล้วเดี๋ยวผิดเองของเดนนี่ค่ะ
ของพี่แดนนี่ครับ
ของแดนนี่
โอ้นี่
ได้
สองคนนี้ไปเส้นใครไว้เปล่าเนี่ย
ต่อไปก็มาดูคุณเท่นะครับเปิดของคุณหอย
เฮ้ย
ฟังเทปของลูก
อันนี้4 ทุ่ม ประมาณช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนจะว่างแล้วก็ดูประมาณตี 4 ตี 5
ตี 4ปั๊บ คุณหอย
โอ้โห โอ้ห้าเลยเหรอ
ฟาดไปซะ 5 เลย 5
สกาแค่ก่อนเลย
ของคุณหม่ำใช่ไหม
นี่อันนี้ของใครเนี่ย
ของพี่เด๋อแหละ
หม่ำ
นี่ของพี่หม่ำ
ของหม่ำของหม่ำ
ของพี่จำ
นั่นของผมใช่ไหม
หม่ำเขาไม่ยอมแลกก็จะดูของหม่ำก่อน
พี่หม่ำแลกกับผมไหม
1 2 3
ปั๊บ
เฮ้ยยัง โอ้
เอาไว้เท่ากันไหม
พี่เด๋อก็คงจะเป็น
ดูของพี่เด๋อ 2 ลูก
2 ลูกนะครับ
สองลูก
ไป ย้ำกันอีกนิดหนึ่งตอนนี้นะคะ
แน่นอน
แลกกันไม่เอา
คุณเท่งมี1คุณแดนนี่มี1คุณหอยมี5คุณ
ครับ
ครับ
เด๋อมี2คุณหม่ำมี5คุณตั๊กมี1 อยากโดนไม่อยาก
ครับ
อยากโดน
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ค่ะเดี๋ยวก็รู้ว่าคุณหอยวันนี้จะโดนหรือไม่โดนสักครู่ค่ะ
อะไร
เวอร์โฟน เวอร์โฟนดิจิตอล
เวอร์โฟน 1,800 ดิจิตอลค่ะดูสิคะว่าจะเป็นของใครเอ่ย
ไปครับ มาม
เสียใจมีบวก
เลือกอีกหนึ่งใช่ไหมพี่เอาอะไรดีเอาอะไรดี
ได้หนึ่งค่ะ เคมิลกี้โลชั่น
มิวกี้โลชั่น
อ้าวว้าว
บวก บวกอีกแล้วเหรอ
ไปเรื่อยๆ
เลือกเองเลือกเองเอาอะไรอ่ะ
718 7000 S&P Delivery ค่ะ ส่งถึงบ้านส่งถึงบ้าน
เอา
หนึ่ง สอง
หมดแล้วหมดแล้วเป็นพี่มาหมดแล้ว
อีกนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
บวกอีก
โอ้
บวกอยู่บวกอยู่
S P S
SP ก็เกียบหลอด
ข้าวเกรียบหลอด SP ค่ะ ทำไมบวกเยอะจังเลยอ่ะ
บวกอีก
บวกเฮ้ยเฮ้ยหอยหอยหอยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บวกอ่ะ
บวกอีกแล้วบวกไปเข้าไปให้หมดเลยอ่ะ
ตอนนี้มีใครบ้างแล้วตอนนี้มีใครบ้างแล้ว
1 2 3
3แล้ว
เดี๋ยว
PCB
มาม่า
มาม่าอร่อยค่ะ
โอ้โหแผ่นนี้นะถ้าจะให้จบเลยนะเหลือพี่เท่งกับผมนะเปิดมาเป็นพี่ตั๊กมันเงาวับเลย
ได้ยัง
อ่ะพร้อม
หยุดแล้วหยุด
ไปฉันไปด้วยคนไปด้วยคนไปฉันไปด้วยคนไปด้วยคนไปด้วยคนไม่บ่นแล้วอยากจะไป ยอมฉันยอมทุกอย่างเลย จะทำอะไรฉันไป
อันนี้หยุดแล้วอันนี้หยุดแล้วไม่มีบวกแล้ว
เดี๋ยว แล้วสำหรับ เด็กชายอานนท์นะครับที่ทายว่าคุณหม่ำนะครับถ้าถูกครั้งนี้ไม่ได้ฮะเพราะถือว่ารวมกัน
ไม่ได้ ไม่ได้นะคะเพราะว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้า
เข้าไปเป็นกระจุกไม่ได้นะคะ
อะไรเนี่ย
พี่ตั๊กให้น้องหอยเลือกก่อนว่าจะเอาระเบิดแท่งไหน
น้องหอยน้องหอย
เอาเบอร์
เบอร์อะไรครับ เบอร์2
เธอเชื่อเด็กเหรอ
ตามใจแฟนเพลง
เชื่อน้องเหรอ
ตามใจหมดอ่ะโดนเป็นโดนสองอ่ะ
สอง
บอกโดนเป็นโดนอะ
เข้าไปเข้าไป
สอง
เอาไป
เดี๋ยวดิ
โอ้
โอ้ยแน่
มีใครไม่เข้าบ้างเนี่ย
ไปเข้าไป
ไม่ได้โดนไม่ได้โดน
ขอไปเลยไหม
เราก็ไม่โดนเรามาแล้ว
มีเราแค่นี้3 คนที่รอดพี่
เหลือ 3 คน
นอกนั้นน่ะตายหมด
แล้วถ้าเกิดเขาไม่โดนเหลือเราสองคนเลยแย่นะ
พร้อมยังครับ
พร้อมครับ
เบอร์2 คุณหอยเลือกเบอร์ 2นะครับพร้อมแล้วเราเริ่มนับเลยครับนับ1นับ2นับ3
อย่าเพิ่งดึงนะครับอย่าเพิ่งดึง
เมื่อกี้ใครชูเบอร์สอง
เห็นไหม
เดี๋ยวนะครับ อยู่กับที่
แต่ละคนแก่ซะ
พี่ตั๊กครับ
น้
เฉลยเฉลย
องพร้อมที่จะยกเบอร์2 เลย
น้องหอยน้องหอยเราดูก่อนว่าเราไม่โกหกนะครับดูเฉลยนะครับจาก
เฉลยหน่อย สอง
และชู2กันหมดเลยอ่ะ
แล้วไปเชื่อน้องก็บอกแล้วว่าไปเชื่อเด็กถ้าอย่างนั้นนะแสดงว่าวันนี้นะคะคุณหอยก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะคะไม่ได้ทองแล้วก็ยังไม่ได้รับเครื่องเสียงของเราอีกหนึ่งชุดด้วย
แม่ ครับ
นะคะไม่เป็นไรยังไงต้องขอขอบคุณ
ไม่มีลุ้นเลยนะ
ไม่มีลุ้นเลยปุ้มเดียวเลย
ชูกันหมดห้องส่งเลยอ่ะ
ปุ้มเดียวเลย
เหมือนรู้
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องหอยได้อย่างที่น้องหอยนึกหรือเปล่ารายการนี้
ได้หมดเลยครับได้เล่นกับพวกพี่แล้วโดนแป้งอีก
เพื่อความมัน
นั่น
เต็มสูตรจริงๆ
อ้าวขอบคุณคุณหอยเกียรติศักดิ์อุดมนา
ขอบคุณครับ
คค่ะ และขอบคุณวงยูนิตี้ด้วยค่ะอ้าวลาคุณผู้ชมไปก่อ
ครับ
นนะ ว้าย